はい、皆さんこんにちは、Aratori です。บางคนกำลังเหนื่อยอยู่หรือเปล่าครับ หรือว่ากำลังทุกข์อยู่ หรือเบื่อกับชีวิตที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ก็สิ่งที่ทำให้มนุษย์ทนต่อสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่พลัง ไม่ใช่ความเข้มแข็ง แต่มันคือความหมายครับ จากหนังสือ Man's Search for Meaning นะครับ เขียนโดย วิกเตอร์ แฟรงโก จิตแพทย์ชาวออสเตรียที่เคยเป็นนักโทษในค่ายกักกันนาซี ตัวเขาเนี่ยสูญเสียทุกอย่างที่มนุษย์คนหนึ่งจะสูญเสียได้ แต่เขากลับพบสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ ก็คือเสรีภาพในการเลือกความหมายของชีวิตครับ มนุษย์เนี่ยสามารถทนต่อความทุกข์ได้ทุกอย่างตราบเท่าที่ เขายังเห็นความหมายของมันครับ และเขาเห็นนักโทษที่รอดไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด แต่คือคนที่ยังมีเหตุผลให้มีชีวิตอยู่ครับ ในโลกปัจจุบันนะครับที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยอาจจะเจ็บอาจจะรู้สึกไร้ค่า แต่ว่าสิ่งที่ทำตัว Man Search for Meaning สอนเราก็คือเรายังมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่าเราจะมองความทุกข์นี้ว่าเพื่ออะไร หากเรามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำนะครับ แม้เราจะเหนื่อยเราก็จะยอมเดินต่อแม้จะเบื่อเราก็ยังไม่ยอมแพ้หรือแม้จะทุกข์เนี่ยเราก็ยังอยู่ต่อไปได้ครับ เหนื่อยได้ทุกข์ได้เบื่อได้นั่นคือความเป็นมนุษย์แต่ยังอย่าลืมว่าตัวเราเองเนี่ยสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่มันมีความหมายอะไร ถ้าคุณค้นหาคำตอบนั้นเจอ คุณจะผ่านมันไปได้ และอาจขอบคุณมันในวันหนึ่งก็ได้ครับผม สวัสดีครับ